ไปวันนี้ที่คุณสมิงขาว
มาลุ้นกันต่อนะครับฝ่ายแดงไพโรจน์น้อยน้ำเงิน นี่ กบตัก แม่เอ้ากบตักขยับเข้ามาเรื่อยแล้วนะครับไพโรจน์น้อยแม่ วันนี้ทางหลายๆท่านดูเลยนะครับนี่ สมพรแก้วรัศมีโชติก็ชม นี่สจเอกเอาลุ้น ซ้ายสวยเอ้าขวามาชูชีเอา แม่อุทัยเอาลุ้น ไหนตี ตีไหมแม่ยังไม่ตีนะครับ เดินอีก ต้องเดินตลอดนะครับน้ำเงินกบตัก เอาขวามา แม่หยอดมาเรื่อยหยอดมาเรื่อยไพโรจน์ แม่ไพโรจน์นี่ตีหลังแกดีนะครับมวยซ้ายแต่ว่าแข้งหลังดีมากเอายกเทยกไม่ได้เอาซ้ายไม่ได้
เริ่มมานะครับ เริ่มจะเข้มข้นตามจำนวนยกนะครับ โอตือครับเจ้าช่อครับแสนเชิงเล็ก หลุนแข้งซ้ายหมัดซ้ายมาแล้วครับแพ็คคู่ครับ ไม้คู่ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเท้าไม่ต้องถึงพื้นครับหมัดมาเลย ป้องกันยากครับลูกแบบนี้ ครับต้องใจถึงหน่อยครับทางด้านของก้าวประตัก รัฐภูมิสงขลาซึมเข้าไป ไม่ซึมไม่ได้นะครับอยู่ร่องแข้งนี่เข้าร่องแข้งนะครับซ้ายกับขวา ต้องเร็วต้องแม่นครับคุณสมิงขาวครับ
เอาซ้ายไพโรจน์น้อยน้ำเงินก็ไปเอาขวามาแม่แกนี่ตั้งกำแพงไว้เลยอ่ะแกแม่เอาขาซ้ายนี่ กลางเสร็จเลยนะครับการไว้หมดเลยทีเดียวไพโรจน์น้อยกับประตักยังตีไม่ได้ชนอีก เอา เดินโรจนวัฒน์เอาสับทกเอาตั้งสองการแล้วนะครับกับประตักเอาขวาเอา
นั่ งดูข้างล่างนี่มันกับบนเวทีนะครับกองเชียร์ หน้านิ้วคิ้วขมวดนะครับกองเชียร์ครับ ลุ้นหนักกว่านักมวยอีกอ้าว โยกไปโยกไปซ้ายกับขวา ยังไม่เต็มวงครับยังไม่เต็มวงครับออกให้สุดครับต้องออกให้สุดครับ
เอา แม่ ยังต่ำกึกซ้ายสวยของไพโรจน์น้อย น้ำเงินกบตักเอาเข้าเข้า เข้ามีความมั่นใจทั้งคู่นะครับกบตักน้ำเงินเอาซ้ายหลุดเอาขวามาแม่ต้องเร็วแรงกันอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกเอาขวามาซ้ายไป
จงเชื่อมั่นแล้วก็จงศรัทธาในตัวเองครับการเป็นนักกีฬาครับ โดยเฉพาะศิลปะแม่ไม้มวยไทยมูลค่านี่สูงล้นอยู่แล้วนะครับ ชักมวยไทยให้เป็นกีฬาเดี๋ยวกลับมาครับ ลุยกันต่อครับไพโรจน์น้อยกับก้าวประตักเอาแล้วครับ ช่วงพักยกให้น้ำก็มาแล้วครับภาษาโคราชครับซ้ายอย่างเดียวซ้ายอย่างเดียวครับ ให้ทางด้านไพโรจน์น้อยนั้นเตะซ้ายนะครับ ขณะที่ทองดีน้อยนั้นบอกว่าขวาล้วนๆครับรัตภูมิสงขลา สัดกันต่อคุณสมิงขาว
อ้าวขวาไปแม่คมตัก แม่คมตักโครงสร้างกันเดี๋ยวโอ้ยปักษาแหวกรังไปที่หนึ่งเอ้ยดีไม่โดนปลายคางนะครับ ไพโรจน์น้อยแดงโดนไปแล้วแม่กำปตักยิ่งชกยิ่งพองอ่ะว่างั้นเถอะ
เอาละครับ
เอา
ไม่มีอะไรง่ายได้ครับในชีวิต เมื่ออยู่บนเวทีชีวิตคือการต่อสู้ครับ นี่คือนักสู้บนสังเวียนเลือด ภายใต้กฎกติกาที่ชัดเจนนะครับมวยไทย แนวตั้งที่ร้ายกาจที่สุดในโลกครับเอาครับ จงภาคภูมิใจในความเป็นไทยครับ บรรพบุรุษเราสร้างมาครับช่วยกันส่งเสริมครับในทางที่ถูกต้อง แม่ต่างคนต่างโบครับเดินเดินเอาอย่าล้มอย่าลงมาขาอ่อนจะแล้ว
แม่ ล้มไปไม่เป็นไรนะครับ ในรุ่นนี้ต้องยกให้เลยยอดมวยนะครับสามารถพยัคฆ์อรุณแก่นศักดิ์สองเพลินจิตอย่างนี่อ้าวไฟแดงนะครับไพโรจน์น้อยน้ำเงินกบตัก แม่เอา มันต้องอย่างนั้นมีข้อมีข้อมีข้อมีเฮมีฮาไปต้องมีอย่างนั้นเอา
มันครับ
ยกนี้มันแล้วยกนี้นะครับ
มันยกร่องเลยครับไม่ใช่มันหัวมันเดียวนะครับมันยกทั้งร่องเอา มาเลยมาเลยโคราชกับสงขลา ใส่ไปใส่ไป เริ่มขวาเริ่มเข้าครับ เริ่มศอกเอา แม่ต้นนี้สับศอกเข้าครับไพโรจน์น้อยตอนนี้ชักจะลืมหลงหลงหรือเปล่าครับเจอบี้หนักๆเข้าไปเอาแล้วครับ แม่ วุ่นวายแล้วครับเหมือนตลาดแตกแล้วคุณสมิงขาว
เอาลำอยู่ที่กบตักนะครับลำหนักๆน้ำเงินเอาขวาไป ไพโรจน์มาลูกในนี่ต้องยกให้เลยนะครับเอารัดปีกตีไปกบตักไพโรจน์น้อยลงล่างเอากรรมการโรจนวัฒน์แกะแยกยังดูดีดูดีดูดีสับไปกลับมาตลอดเอา
นี่ครับปลาสับแลกกับสตอเดือดเลยครับโอ้โห ก็มานี่ครับ กลัวที่ไหนนะครับจามกันอย่างนี้อ้าว เดี๋ยวมีโอกาสแหกโค้ง เดี๋ยวมีโอกาสแหกโค้งกากบาทหน้าขวางหน้า
โอ้โห
โอ้ยตีกันตุบตับตุบตับครับมุมระฆังมุมกลาง
เอา มาโอ้โหเคาะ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 เลยเอาไม่รู้อะไรเอาปลายยกต้องให้ชัดให้ชัดเราฟันไปปักษาแหวกมาเอาขาเลยนะครับคมอันนี้กบตักเอากบตักขาไปอีกตีละขาตีละขาเอา
ยัดไส้ยัดไส้ ยัดไส้คุณสมิงขาว
เอา
เจอลูกยัดไส้เข้าไปเอาแล้วครับ โอ้โหสนุกเลยครับวันนี้เมนูมื้อเที่ยงไม่นครราชสีมากับรัฐภูมิสงขลาครับมวยแถลงเอาใส่กัน ใส่กันให้เต็มที่ครับ นี่คือเวทีของน้องๆครับ เป็นการแสดงออกในรูปแบบกีฬามวยไทยครับ จบแล้วไม่มีอะไรค้างคาใจ โอ้วันนี้ได้อรรถรสจริงๆครับเมนูมื้อเที่ยงรสชาติของศึกเจ้ามวยไทยอ้าว ลุ้นไปลุ้นไป ต้องบิดต้องเชียร์ครับต้องบิดต้องเชียร์ครับดูมวยยืนนิ่งๆยืนเฉยๆเป็นจ่าเฉยนี่ไม่ได้ครับ
โอ้โห นี่แหละศึกเจ้ามวยไทยนะครับมันอย่างนี้จริงๆเลยอ้าวฝ่ายแดงไพโรจน์น้อยน้ำเงินกาบาตักเอาฟันโอ้โห เสียบไปกาบาตักเอาไพโรจน์น้อยตีซ้ายไปเอากาบาตักมาไล่แขนไล่แขนเอากรรมการโรจวัฒน์แกะแยกโอ้โหยังกำกึ่งกำกึ่งตลอด
ไฟแลบจริงๆครับคู่นี้ โอ้โหไฟแลบจริงๆครับ เอาครับ ต่างคนต่างเชียร์ครับ รักไพโรจน์ก็ต้องเชียร์ครับเด็กโคราชครับ รักเก้าปฏักก็ต้องเชียร์ครับรัตภูมิสงขลา โอ้เอาอีกแล้วครับมันเป็นเช่นอย่างนี้นะครับ พอจะเข้าได้เข้าเข็มเนี่ยมันก็ แม่
เอา นี่แหละครับไปบนเวทีโรจนวัฒน์สมศรีนะครับเอา ไปไหนครับ มาที่น้ำเงินนะครับมาที่น้ำเงินนะครับเก้าปฏักซินบีมวยไทย โอ้ วันนี้นะครับ